มาพี่น้อง เช้านี้ ยายสิพามาเฮ็ด ฮอร์โมนไข่ ฮอร์โมนไข่ไปใส่บักนาวกันพี่น้อง หลังจากลูกเพิ่น ยายก็เทาะไข่กับผงชูรสกับเกลือหางช้อนชาหนึ่งผงชูรสช้อนหนึ่ง ช้อนโต๊ะหนึ่งอะล่ะ ไข่ใบหนึ่ง ยายก็สิตีตีอย่างนี้น้ำเศร้าเขาพี่น้อง น้ำซาวข้าว ซาวเขาเว้าไทยก็บ่ถือ หลังจากมักนาวมัน มักนาวเพิ่นร่วง เพิ่นแก่แล้วเพิ่นก็ร่วงเฮาก็สิ เริ่มบำรุงเพิ่นให้เพิ่นออกดอกใส่ ให้มันทัน ทันกินตอนหน้าแล้งพี่น้อง เดี๋ยวนี้ยายเฮ็ด ครั้งที่สองแล้วนี่ เริ่มออกแล้วก็มี เฮาก็เฮ็ดไว้เพราะว่าลูก เก่าเพิ่นนี่เพิ่นก็เริ่มร่วง สุกแก่เต็มร่วงเต็มต้นอยู่ เฮาก็สิมาเอาเอา รุ่นใหม่ ไปถ้ากินยามเดือนสี่เดือนห้า ยามมันอึดอึด ยายก็สิบ่เฮ็ดถังใหญ่ดอกเฮ็ดส่ำนี้ล่ะ ใส่บักนาวแค่สองสามต้น บักนาวยายก็บ่ปลูกหลายเด้อมีสี่ห้าต้นนึง ปลูกไว้แต่พอได้กินเพราะว่า ผู้ใดก็มีเนาะพี่น้อง ผู้ใดก็มีเฮาก็เฮ็ดเอา เอาครอบครัวเฮาไว้ก่อน <laughs> ให้เฮามีกินมีอยู่ก่อน ยายก็สิเอาเอ็มร้อย เครื่องดื่มชูกำลังสองฝา ยายก็สิซื้อมาไว้เรื่อย ขอให้เป็นเครื่องดื่มชูกำลัง ได้เบิด มันอีหยังเฮาอีหยัง เห็นกระรอกบ่อีหยัง คนคนคนบัดนี้พี่น้องเปลือกไข่ยายก็ขยำลงนี่ล่ะ ยายก็สิเอาไปรดต้นบักนาว ตะพัดอัน ยายถ่ายคลิปตะโดนๆพุ่นยายก็ มันติด หมากติดผลแล้วยายก็ปล่อย แล้วบัดนี้เฮาสิมาเฮ็ดเอาตอนให้มันออก ช่วงนี่ล่ะ หลังจากปีใหม่ไปแล้วมันก็สิหน่วยใหญ่ เฮาก็สิมีกินต่อกันนะนะ มีหมาก็ไว้เฮาล่ะ เสียเอ้ย เรียบร้อยแล้วพี่น้องจ้า น้ำหมัก น้ำเศร้าเข่าพี่น้องจ้า ไปลดต้นมะนาวกันเลยจ้า